ครับ
เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของรุ่นน้อง แต่ว่าเขาเนี่ยต้องมาหาอากงที่วิหาร
ครับ
เราก็เลยต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกๆคนเลยค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ช่วงปีใหม่เราต้องไปไหว้พระเก้าวัดใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อ่า นี่แหละคือแก๊งไปไปไหว้พระเก้าวัดเหมือนกัน
ค่ะ
น้องกลุ่มเนี้ยเขาก็ไปกันหกคนก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งอะนะคะ
ครับ
อืม
ก็ไปกัน เขาก็ไปอยุธยาเลย เพราะว่าถ้าอยุธยาเนี่ยถึงจะครบเก้าวัดที่สุด
อุ๊ย ค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องไปตั้งแต่เช้าแล้วก็จนเย็นที่สุดเลยถูกไหมคะ
ครับ
อืม
ถึงจะครบ น้องเขาก็เตรียมเราก็บอกว่า เออ เตรียมเตรียมของไปถวายสังฆทานด้วยนะ เพราะว่าไหนๆไปแล้วจะได้ไปถวายสังฆทานเก้าวันนี้ถือว่าเฮงมากนะ
อืม
อ่าเขาก็ไปเขาก็นัดกันไปกัน
อืม
ไปเสร็จปุ๊บอันนี้น้องเล่าให้ฟังนะบอกว่าพี่อิ๋มเนี่ยหนูก็ไปครบทุกวัดเลยแล้วจนมาวัดสุดท้ายนะ
อืม
ตอนที่หนูเข้าประตูวัดไปอ่ะ เข้าไปก็เจอต้นมะขามใหญ่ๆเลย หนูก็ไปจอดอยู่ใกล้ๆ ตอนนั้นพวกหนูลงไปกันอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็ก็ก็เรียกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหลวงพ่อหนีกลับวัด หมายถึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกุฏิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ลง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 ไป
<chuckles> อา เดี๋ยวไปจำวัด
รีบลงไปกัน พอลงไปเสร็จ พอทำภารกิจเสร็จคือทุกคนก็ดีใจมากว่าแบบเฮ้ยเสร็จแล้วนะ ครบแล้วเก้าวัด ก็รีบขึ้นรถมา แล้วมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาก็ยืนยืนยืนสูบบุหรี่อยู่อะเนาะ
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบเหนื่อยมากอะก็บอกว่าเฮ้ยรอแป๊บนึงขอขอพักหน่อยขอพักหน่อย แล้วเพื่อนๆผู้หญิงอะก็บอกเฮ้ยเร็วๆเร็วๆจะได้ไปกินข้าวไปกินอะไรกันต่ออย่าเสียเวลาเลยเขาบอกเฮ้ยจะรีบไปอะไรกันนักหนาเนี่ยในวัดก็ไม่เห็นมีใครเลยไปกินข้าวคนก็ไม่เยอะหรอกไม่ต้องรีบหรอกแล้วด้วยความที่แบบเขาอารมณ์เสียแล้วอะเขาก็เลยพูดขึ้นว่าเออรีบขนาดเนี้ยไปไปไปกันให้หมดเลยอะไรอยู่ตรงเนี้ยไปขึ้นรถไปด้วยกันหมดเลย
อืม
อ
อืื
ม
ม
แล้วทุกคนในรถก็แบบอึ้ง เพราะว่าด้วยความที่น้องๆเป็นแฟนคลับเราอยู่แล้วใช่ไหม เขาก็จะรู้ว่าพี่อิ๋มอะบอกไว้เลยว่าอย่าพูดแบบนี้
อืม
เวลาที่ขึ้นรถเนี่ยให้พูดด้วยว่า อย่าให้ใครขึ้นรถมากันหกคนนะคะกลับกัน
อืม
อืม
หกคนนะคะ ไม่ให้ใครตามไม่ให้ใครมานะคะ ด้วยความที่ทุกคนตกใจแล้วก็หิวด้วย ก็เลยไม่ได้พูดอะไร ก็พอทุกคนขึ้นรถมาก็ปล่อยไป
อืม
เขาก็ขับออกมา พอขับออกมาแล้วมันก็จะมีร้านกุ้งเผาใช่ไหมพี่ ร้านดัง
อืม
เขาก็ไปนั่งกินกัน เขาก็นั่งกันหกคน
ครับ
เด็กเสิร์ฟหยิบจานมาเจ็ดจาน
อา
น่า
ช็อตแรก
แล้วเราก็เริ่มมองหน้ากันแล้ว
อืม
เด็กผู้หญิงอะค่ะ เขาก็มองหน้ากัน เพราะว่าจานที่เจ็ดเนี่ย เด็กเสิร์ฟคนนี้วางไว้ใกล้น้องผู้ชายคนนี้เลย มันก็เริ่มแบบ เริ่มเครียดเครียดกันแล้วว่าแบบเฮ้ย อาจจะ อาจจะเขาอาจจะเอามาเกินวิทยาศาสตร์ก่อนเนาะ
เออ
เขาอาจจะเอามาเกิน
บังเอิญ
ไม่มีอะไรหรอก
บังเอิญอืม
เออบังเอิญ บังเอิญ แล้วสักพักหนึ่งน้องเขาเอาน้ำมาเสิร์ฟ เอาน้ำมาเสิร์ฟ แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็เดินออกไป เดินออกไปทำภารกิจเขาเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยเด็กเสิร์ฟอะค่ะ เขาก็บอกว่า พี่คะ พี่คะ แล้วพี่ผู้หญิงที่นั่งข้างๆ พี่ผู้ชายคนนี้เขาจะเอาน้ำอะไรคะ
อา
ทั้งโต๊ะก็หันไปเฮ้ย
อื ม <chuckles> เอ
พี่ผู้หญิงไหน
อ
เออเขาก็ถามผู้หญิงไหนน้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่มากันแค่ห้าคนเนี่ยแล้วก็มีแค่ผู้ชายคนนี้ที่เพิ่งเดินออกไปไม่ค่ะพี่มีมีพี่ผู้หญิงสวยๆอีกคนนึงเลยนั่งข้างพี่เขาหนูก็เลยเอาจานมาวางไว้ตรงนี้
น่ะ ดึงดัน
อือฮึ
ทุกคนก็เลยแบบเริ่มจิตตกแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็บอกเออก็ไม่พูดอะไรก็ไม่พูดไม่พูดให้ผู้ชายคนนี้ฟังด้วยเพราะต่างคนต่างกินข้าวต่างคนต่างกินข้าวก็ขับรถกลับกรุงเทพกัน
ครับ อืม
พอถึงบ้านก็ต่างคนต่างแยกย้ายประมาณตีสองตีสองกับตีสามอ่ะอิมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เอาละรู้เลยว่าถ้าใครโทรมาตอนตีสองตีสามนี่คือมีเรื่อง
อืม <chuckles>
<laughs> ต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างนึง
มันไม่ใช่เวลา
เออ
เราก็รับ
ปกติเนาะ <chuckles>
ใช่มันไม่ใช่เวลาปกติพอเรารับโทรศัพท์แล้วพี่อิมช่วยด้วยช่วยด้วยเราก็ถามเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเป็นยังไงช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยมันมันมีผู้หญิงพี่มันมีผู้หญิงอ่ะมันพยายามจะมาเอาผมไปอยู่ด้วย
อืม
อืม
อิมก็งงว่าแบบเฮ้ยใจเย็นๆเล่าให้ฟังก่อนมันเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้พี่ผมก็ไม่รู้แบบมันจะมาเอาผมไปอยู่ด้วยอิมก็บอกว่าเฮ้ยเมียกงเปล่าเมียกงอยู่ที่บ้านเปล่าอากงไม่อยู่พี่วันนี้ผมมานอนบ้านแฟนอ้าว
อืม
อิมก็เลยแบบเอางี้ละกันตั้งสติก่อนท่องท่องบทคาถาพญายมอ่ะท่องเป็นไหม
อืม
ท่องไม่เป็นพี่งั้นต้องท่องเป็นแล้วแหละเปิดใน Google เลยเปิดใน Google ครับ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 แล้วอิมก็ออกไปจุดธูปพอออกไปจุดธูปก็เหมือนก็เห็นเลยอ่ะพี่
อืม
มันเห็นภาพคือตอนเด็กๆอ่ะเขาเอารถไปจอดมันจอดใกล้กับต้นมะขามต้นมะขามประมาณนิดเดียวเองอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็นั่งเหมือนยืนข้างนอกกันแล้วก็แบบว่าเมาท์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยก่อนขึ้นรถอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่น้องผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ใกล้ๆกับต้นมะขามอ่ะมันไปพูดพล่อยๆพูดพูดจาไม่ดีอ่ะ
เออ
อืม
แล้วตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นเจ้าที่เจ้าถิ่นเลยอ่ะ
ค่ะ
ที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยตามมาเลยแล้วเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยแล้วไม่ใส่ชุดไทยด้วยนะ
ครับ
อืม
ใส่ชุดปกติแบบพวกเราอย่างนี้เลยใส่กางเกงยีนเสื้อแขนสั้นเลยคือมาในแบบแปลงร่างแล้วอะ
อืม
แปลงร่างเป็นคนปกติเลยอย่างเงี้ย
ครับ
และอิ่มก็พอพอเห็นภาพปุ๊บก็รีบโทรไปบอกว่าผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูหน้ารูปไข่ผิวขาวผมยาวสีดำมัดผมข้างหลังใส่กางเกงยีนใช่ไหม
อืม
อืม
น้องบอกพี่อิ่มอย่าพูดแบบกลัวมากบอกเออไม่ต้องกลัวตั้งสติก่อนเจอเขาที่ต้นมะขามที่วัดไหนอ่ะน้องก็บอกชื่อวัดมาพอทุกคนจะจำได้เพราะต้นมะขามนี้ใหญ่มากพี่
ค่ะ
เออ
พรุ่งนี้นะขับรถจากกรุงเทพนะแล้วก็ไปขอโทษเขาพาเขากลับไปเลยนะแล้วก็อย่าอย่าทำแบบนี้อีกนะเพราะพี่จะไม่ช่วยแล้วนะอย่าไปพูดพล่อยๆแบบนี้อีกนะผมไม่ได้ตั้งใจพี่ผมไม่รู้ด้วยว่าจะมีใครตามมาผมก็แบบโมโหอ่ะ
อืม
คือน้องพูดแค่ว่า ไหว้พระทำไมวะตั้งเก้าวัด ไหว้ไปทำไมเนี่ย ไหว้แล้วมันจะดีขึ้นหรอ
อ
อื้อฮื
ด้วยความที่
ื ม
อ
เพื่อนชวนไป มันก็ไม่ได้คิดอะไรก็อาสาไปด้วยขับรถให้แต่
อืม
อืม
ว่าไม่รู้ว่าการไหว้พระเก้าวัดอะพี่มันจะเหนื่อยขนาดเนี้ย
อืม
แล้วพอตอนที่แบบจะขึ้นรถอะก็อารมณ์แบบโมโหอะแล้วก็พูดพูดพูดก่อนที่พวกสาวๆจะเดินมาอย่างเงี้ย
เออ อืม
ครับ
แล้วก็ดันไปพูดบอกว่าเออวิญญาณอะไรอะมามาให้หมดเลยมันก็เลยได้ทีเลยไงก็ถือว่าเป็นการเชิญฉันขึ้นมาบนรถเชิญฉันกลับบ้านไปกับคุณเขาก็เลยสั่งสอนสักหน่อยจะได้รู้ว่าอย่าไปขวางทางบุญ
อ
อ
ถ้าเราไม่ชื
ืม
ม
อบก็อยู่นิ่งๆ
เอ
ไม่ต้อง
อืม
อ
พูด
อืม
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไป ถ้าไปแล้วก็ต้องทำใจให้มันสะอาดสะอาดเนาะ
เออ
อืม
อืม
คนเขาไปทำบุญกันอะเออ วิญญาณดวงนี้เขาแค่ต้องการจะสอนแค่นี้เลยพี่ เพราะ
อืม
อืม
ตอนที่กงให้เห็นน่ะกงบอกว่าเขาแค่จะสอนให้มันรู้เขาไม่ได้จะมาหลอกหรอกแต่เขา
อืม
เออ
จะให้รู้มันว่าอย่าทำและอย่าพูดแบบนี้ในที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
อืม
เพราะว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าวันไหนคุณจะไปเจอของจริง
อืม
อืม อันนี้
บางทีเนี่ยที่คุณเดินไปอาจจะเป็นที่ที่มันไม่จริงก็ได้หรือมันอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเราอย่างเงี้ย
อืม ใช
แต่ถ้าคุณโดนของแท้แบบเนี้ยคุณก็จะเจออะไรแปลกๆแบบนี้ค่ะ
่
อื
อืม อันนี้ก็จริง
ม อ่ะ เนี่ยเป็นเรื่องราวผีมากับรถนะคะ เหตุเกิดเพราะว่า
ปากเสีย
เพราะว่า เออ พูดไปโดย
อืม
เอาจริงเขาก็คงไม่ได้คิดอะไรอะเนาะ อืม นะคะ
อืมก็
อ่ะแต่ว่าเป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วกันนะ สำหรับใครที่อาจจะต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็อาจจะต้องมีสตินิดนึงกับคำพูด
อังคารคลุมโปง